สีงามอร่ามรู้ชมพูฟ้า งามยั่วยวน
สวัสดีครับวันนี้ผมก็ได้โอกาสมาเจอ บุรุษในตำนานของฟุตบอลสวนกุหลาบสองท่านครับท่านแรก ครูเขียวแทนแข็งแรงแล้วลูกศิษ
ค่อยได้ละเปิด
ย์อยากจะทราบข่าวว่าแข็งแรงหรือยัง
อ๋อ แข็งแรงนะไม่แข็ง
เฮ้ยเอาจริงนะที่อาจารย์ไปต้องไปผ่าตัดใช่ไหม
โอ้ยังหนักอยู่เลย
เออใช่ใช่
เออแล้วเป็นไงบ้างแข็งแรงความจำเหมือนเดิมไหม
โอ้ความจำ ก็สว
ผู้สูงอายุ
แต่แผลการผ่าตัดทุกอย่างเรียบร้อยแข็งแรงสมบูรณ์
ผ่าตัดดี
เรียบร้อยดี
เรียบร้อยแต่ว่า มันไปกระทบกับไอ้ประสาทการทรงตัว เลยทำให้
อืม
ยังโคลงเคลงมึน
อืม
เมื่อวาน
ๆมึน
ความจำ ก็ไม่100%หรือว่ายัง100%อยู่
ที่ไหน
ความจำก็
ของผมอ๋อ
ปกติ
ปกตินะฮะ
หลงลืมปกติ
ของผม
<laughs> ก็
หลงลืม
ลูกศิษย์ที่ติดตามข่าวคุณครูครับตอนนี้คุณครูแข็งแรงแล้วนะ ออกกำลังกายยังไม่ได้
ได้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 
มันยังไม่ลง
วิ่งหรือว่า
วิ่งไม่ได้
การสังคมมันยังไม่ลง
แล้วทำอะไร
วิ่งไม่ได้เพราะมันเจ็บเข่า
ไป
อ๋อแล้วคุณออกกำลังกายยังไงเดินอย่างเดียว
<laughs> เดินเดินเดิน เดิน
กี่กิโลครู
วันหนึ่งอ่ะ ครูใช้เดินลู่
อ๋อ
ก็ประมาณสัก40 นาที
อ่า
ประมาณ40 นาทีก็อาจจะได้ประมาณสัก3 กิโล
อืมเอาละครับ
เอาละนิดๆหน่อย
ตอนนี้โชคดีมากที่ครูมาอยู่กับลูกศิษย์คนหนึ่ง
ๆ
สมัยนั้นมันเป็นไงครูไอ้คนเนี้ย
โอ้โหนี่เขา
เอ๊ะมันเป็นไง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 
นี่ไอ้สโลแกนเขาก็เป็นศูนย์หน้าที่สุดยอด
โอ้โห
เขายิงทุกลูก
โอ้โหทุกแมตช์
ยิงทุกจังหวะ ไม่
เอ๊ะ
สโลแกนก็คือยิงทุกลูกยิงทุกจังหวะลูกไม่น่ายิงเขายังยิงเลย
อ๋อ <laughs> อย่างนั้นเลยเหรอตา
ไม่รู้
<laughs>
แต่ก็ นักฟุตบอลยอดเยี่ยมนะ
ดารา
เออ
ทัวร์นาเมนต์หนึ่งยิง3แฮตทริก
นี
เออ่ ดาราสันโว
ยิง นาวซันโวได้ลง
ตอนที่มันมาคัดตัวครูอยู่ไหม
ก็ ไม่ก็อันนี้มันเป็นแบบฉบับไงคือมันยิงทุกลูก
ตอนที่มันมาคัดตัวครูอยู่ไหมหรือว่ามาได้เลย
อยู่
อยู่ตรง
แวบแรกเนี่ยไอ้หน้าอย่างเงี้ยครูคิดว่ามันเตะบอลเก่งไหม
เห็นแวววิ่งวิ่ง วิ่งถ้าภาษากันสมัยก่อนเขาเรียกว่าแรดอะ
อ่ากำลังมันเยอะ
วิ่ง กำลังเยอะก็
ก็เลยเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
แต่เก่งไม่เก่งเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs>
เพราะ สอนได้สอนได้สอนได้
เห็นไหม
สอนได้เก่งไม่เก่ง
ตอบได้ เฮ้ยจริงๆมันเก่งไหม
สอนได้
หรือมันเก่งมาแล้วหรือว่า
ก็คือเวลาเราดูอ่ะเราก็ดูว่าเอ้ยไอ้นี่ มีความแข็งแกร่ง มีความเร็ว
อืม
ใช่ไหมมีทักษะพอสมควร
อืมความดีดูไหมความดี
แล้วเราก็ ตอนนั้นยังไม่รู้ ตอนนั้นยังไม่รู้
<laughs> ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อันนั้นเราดูข้างนอกไอ้นั้นมันข้างในไง
อืม
แต่เราดูเอออันนี้มี
เอาแข็งแกร่งก่อนมีความเร็วมีทักษะ
มีแข็งแกร่งมีความเร็วมีทักษะ
อ่า
เราก็ดูแล้วเราสามารถที่จะเพิ่มได้
อ
อะไรอย่างเงี้ยื
ม
ได้
แล้วคือแล้วก็ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
<laughs> ยิง
สู้
ยิงทุกลูกยิงทุกจังหวะ
ยิงทุกลูกยิงทุกจังหวะแม้แต่ลูกที่ไม่น่ายิงจังหวะที่ไม่น่ายิงเขายังยิงเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิง <laughs> รู้ไหมเดี๋ยวว่าคุณอาจารย์คิดอย่างนี้
ก็รู้สึกว่ามันต้องยิงอ่ะ
<laughs>
นะถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือหนึ่งจบด้วยการยิง
อ่า
อืม
นะครับเป็นสมัยใหม่ฟุตบอลสมัยใหม่คือหนึ่งไปแล้วต้อง
ต้องจบให้ได้เข้าไม่เข้าค่อยว่ากันเออ
จบต้องยิง ไม่เข้าไม่เป็นไร ให้รู้สึกว่าเราคม
อืม
ประตูเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ย เวลาเล่นเนี่ยมันกลัวการยิงประตู
อืม
กลัวคู่ต่อสู้ยิงถ้าคู่ต่อสู้ผ่านไปผ่านมาเลี้ยงมันไม่กลัวหรอก
มันจะส่งไปส่งมา
ประตูไม่กลัว
ไม่จบสักที
แต่ถ้ายิงมาจะเบาจะแรงจะอะไรกันแล้วแต่ประตูก็ ผวาได้
อ่า
อะไรเงี้ย บางทีมันก็แป๊กเข้าอ่ะ
<laughs> มีไหมมีไหม
มีฮะมีก็ตีนกาแป๊กแป๊กเข้า
เออ
นัดชิงจตุ
เขาบอกว่าตีลังกายิงเข้านัดชิงครูเป็นไงบ้างวันนั้น
จำไม่ได้อันนี้จำไม่ได้
จตุรมิตรนัดชิงเขาตีลังกาใช่ไหม
ตีนกาบอลเด้งมาหันหลังให้ประตูก็ตีนกายิง
ตอนนี้ ไหวไหมตอนนี้ตีลังกาไหวไหม
พอได้นะ
เอ้ยเอ้ย ครูบอกครูจำไม่ได้
แต่ก่อนนี้มันสนุกไงคุมบอลแล้วสนุกไม่ค่อยเครียด
อืม
แล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหารู้สึกว่าก็เชื่อฟังดี ใช้ได้
แต่คนนี้ไอ้นี่ไม่มีปัญหานะคนนี้
ไม่มีปัญหาหรอก
เป็นนักบอลที่ดีมีวินัย
สู้สู้
ฟิต ฟิต
ฟิต
ฟิตสู้
สู้ ไม่เหนื่อย
ถ้าย้อนไปเดี๋ยวขออนุญาตย้อนสมัยที่ครูเล่นทีมชาติเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยมันนิสัยเหมือนใคร
ใช่
หรือว่าการยิงมันหรือว่าการบู๊อะไรมีไหมมี ครูสมัยที่ครูเล่นทีมชาติอยู่มีใครเล่นบอลแนวกันไหม
แนวนี้อ่ะ
ครับ นิวัฒน์
ไม่ใช่
เจษฎาพร
อ่า
อารมณ์
ไม่เขาไปทางพวกไอ้ วิรยุทธ์สวัสดี
โอ้
วิรยุทธ์
โห
มีความเร็วไงวิรยุทธ์เขาเร็ว
มีความอ๋อมีความเร็ว
วิรยุทธ์มีความเร็วแล้วก็ยิงดีนะ
อืม
ยิงดี
แต่วิทยุไม่ยิงทุกจังหวะไม่ยิงทุกลูกเหมือนกันเหมือนมัน
แต่ ไม่ค่อยทุกจังหวะหรอก
เคย
มันมีคนเดียว
ครูเคยบอกไหมเคยมีใครชมงี้ไหมว่า
เคยก็คุยก็แซวกันนะแซวกันเล่นๆแต่ว่าก็
วีรยุทธ์สวัสดี
เราก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม
แล้วก็ไม่ให้ผิดหวัง
อืม
ที่บอกอะบางทีเรามีโอกาสได้ลงไปเล่น11ตัวจริงเนี่ย
อืม
มันต้องทำให้ทีมประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวไปเลี้ยวมา
เดี๋ยวครูครับสุดท้ายครู
เดี๋ยวไปเลี้ยวมามึน
นักบอลโรงเรียนปัจจุบันนี้ครูอยากให้มีอะไรมากที่สุด อยากจะฝากให้นักบอลรุ่นใหม่ของโรงเรียน
นักบอลรุ่นใหม่
เด็กสมัยเนี้ย
จริงๆสมัยนี้ที่ครูไปดูนะ
ครับ
ทักษะเขาดี
อืม
ทักษะดี ก็ ฟุตบอลเล่นเป็นทีม
อืม
อันนี้สำคัญ
ความเป็นทีมทีมเวิร์ก
แล้วก็ ต้องจะเป็นทีมได้เล่นเนี่ยมันต้องรู้ใจซึ่งกันและกัน
อืม
สิ่งสำคัญว่า อ่านจังหวะเพื่อนให้ออกอ่ะมึงจะให้แล้วมันจะยิงมันเนี่ยพวกนี้มันสำคัญ
สมัยก่อนที่ผมตอน
กัน
ที่ผมเล่นก็แบบเพราะถ้าคนนี้รับได้เนี่ย ได้ที่เราคือวิ่งไปหาธง
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวบอลมันจะมาเอง
ว่าจังหวะการให้จังหวะการรับ
อืม
รู้ใจเพื่อน ความ
ความเป็นทีมสำคัญสุดสำหรับฟุตบอล ใช่ไหม
ฟุตบอลเล่นเป็นทีม
เป็น
แต่ถ้า รู้ใจกันว่าไอ้คนนี้มันเลี้ยง ก็ต้องรู้ว่ามันเลี้ยงการเลี้ยงเพื่อทะลุทะลวงอะไรเงี้ยเลี้ยงเพื่อหาจังหวะ
อืม
มันก็ต้องรู้กัน อ่านให้ออกว่าไอ้นี่มันยังเลี้ยงอยู่ไม่ต้องวิ่งไปหรอก
อืม
อ่านจังหวะเพื่อนออกไอ้นี่มันเลี้ยงหลบมันต้องให้มันก็ถึงเราก็ถึงเคลื่อนไปเลยมันก็เป็นทีม
เอาละตะ ก่อนมาโรงเรียนก่อนเข้าสวนกุหลาบรู้จักไหมเขาเป็นใคร
ไม่รู้
จริงป่ะเฮ้ย
ไม่รู้เลย
เขาดังมากเลยนะ
ไม่รู้ไงคืออยากมาตอนแรกก็คืออยากไปติดทีมชาติอย่างเดียวตอนเด็กๆมาเพราะว่า
เออ ครูเขาไม่
อย่าไปติดทีมชาติ
รู้จักครูแล้วว่าครูเป็นใครเนี่ย
โอ้เขาดังจากบ้านเขามาเขาก็ไม่สนแล้วใครจะเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะเพราะแต่ไม่รู้ว่าใครรู้ว่าแต่ว่ารู้เป็นครูสวนกุหลาบ
ไม่รู้ไม่รู้เลย ทีมชาติไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มาคุมฟุตบอล แล้วมาได้วันนี้รู้ว่าเฮ้ยนี่คือใครเนี่ยรู้สึกไง
รู้แล้วรู้สุดยอดสุดยอด
รู้สึกไง เฮ้ยคนนี้เหรอว่าที่
อดีตทีมชาติ
เออ
ไทยสมัยก่อนนี่สุดๆเรื่องฟรีคคิกนี่เขาโอ้โหพระเอกจานนี้
อืม ใช่ไหม โคตรดีใจเลยไง
ว่าปั่นคือหนึ่งใช้แบบ สั่งได้
เตะสั่งได้เออ
แต่ฟรีคิกนี่สั่งปั๊บ
แล้วคิดอยากจะเรียนแบบครูไหม
พอแล้วอิ่มแล้วนะ อะไรนะ พอแล้วอิ่มแล้วหิว
<laughs> อยากเป็นแบบครูไหม
ก็ตอนนี้หมดแล้วตอนนี้ก็มาเป็นในด้านโค้ชนะ
อืม
ข้างเขาก็สร้าง จิตวิญญาณเรียกสร้างจิตวิญญาณแล้วก็เรื่องรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นเรื่องโภชนาการแล้วก็วินั
อืม
ยความอดทน ที่จะต้องสู้แต่เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้
อืม
วินัยความอดทนน้อย แล้วก็ สั่งไม่ได้แล้วพ่อแม่ก็สั่งไม่ได้ครูบาอาจารย์ก็สั่งไม่ได้
ครูขำเลย <laughs> จริงไหมครับ
ไม่รู้ไม่ค่อยเจอแล้วเดี๋ยวนี้ มันเปลี่ยน
<laughs> สั่งไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรก็เป็นเด็กเด็ก
แต่เด็กรุ่นใหม่ก็ถ้าเด็กรุ่นที่เขา
มันเปลี่ยนไป
มีความมุ่งมั่นแล้วสร้างฝันอยากจะไปตรงนั้นจริงๆต้องอดทนมากกว่านี้ฟุตบอลมันใช้เวลา
อืม อืม
ไม่ใช่วันสองวันนะอย่างเยอรมันล้มสเปนได้ต้องใช้เวลาตั้ง8 ปี
อืมเห็นไหมอืม
มันต้องสร้างทั้งระบบที่อาจารย์บอกก็คือเด็กรุ่นนี้คือเป็นระบบแล้วก็ ต้องเป็นระบบที่รู้ใจด้วย
อืม
นะกองกลางรู้ใจกองหน้า
เหมือนที่ครูว่านะต้องเป็นทีม
กองกลางใช่ครับต้องเล่นด้วยกัน
หาย
ต้องเล่นด้วยกันบ่อยๆ
ไม่ก่อน เอาแม่รอแม่ออก
ครูบอกไว้แล้วก่อนแล้ว
วันแรกที่มาเข้าฟุตบอลสวนกุหลาบแล้วเจอ คุณครูเขียวเนี่ย รู้จักกันไหม
ผมไม่เจอครูเขียว รุ่นผมไม่ได้อยู่กับครูเขียว
ฮะ ไม่เจอเหรอ
ผมอยู่กับครูพจรินทร์
อ๋อ
กับพี่เก๊กพี่เก๊ก
เขาไม่ใช่โควต้านักฟุตบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเป็นนักเรียนสอบเข้ามาแล้วมาคัดฟุตบอล
ไม่ใช่โควต้านักฟุตบอล
แล้วใช่แต่ว่าเล่นฟุตบอลแล้วได้เจอเขาไหม
ไม่ผมรุ่นจิ๋วไม่เจอครูเขียวไม่ได้ทำรุ่นจิ๋วผม
อ๋อแต่รู้ว่าเขาเป็นใครไหม
รู้
เขาเป็นใครเขาเป็นใครตอนที่เขามาใหม่
อ้าวก็เป็นครูฟุตบอลคนหนึ่งที่ผมรู้ทีมชาติไทยอ้าวอันนี้รู้
ๆอ่า อ่า
หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เล่น ครูเขาสอน
<laughs> มันมีบ้านนอกคนหนึ่งไม่รู้
ไม่รู้จริงครับไม่รู้
ไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใคร จริง
มาปุ๊บไม่รู้ว่าใครโค้ชคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้ไม่ได้ติดตามทีมชาติ
อันนี้มาดู
ๆเออแต่รู้ว่าได้เตะบอลแล้วแล้วคนนี้เป็นคนสอน
แต่เตะบอลครับครับแต่มารู้ทีหลังว่าโอเคอันนี้คืออดีตทีมชาติ
คุณครูเน้นตอนครูสอนคุณเน้นว่าไง
ก็เน้นในเรื่องของจิตวิญญาณ นะแล้วก็ต้องสู้แล้วก็
อืม
มีวินัยในเรื่องความอดทนต้องแข่งขัน
อืม อืม
อย่าไปนั่งสำรอง
<laughs> ต้องพยายามอย่าเป็นตัวนั่งให้ได้
ต้อง ต้อง ต้อง11ตัวจริงให้ได้
อืม
ก็สู้
เอาละครับก็
ไม่พูดไม่พูดนะ
ขอหอมคอก็แค่
ตอนนั้นเขาไม่ค่อยคุยหรอก
นักกีฬามาเจอกันก็บรรยากาศเก่าๆซึ่งแบบนานๆจะมีโอกาสอย่างนี้นะ
ครับใช่ครับ
ที่เราได้มานั่งคุยเฮฮากัน
ครับ
นะ
ก็วันหนึ่งเราโตขึ้นเราก็เห็นภาพเก่าๆที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม มันมีความสุข
อืม
แล้วก็ได้เรียนหนังสือ
อืม
ที่สวนกุหลาบแล้วก็ได้เล่นฟุตบอลที่สิ่งที่เรารักพร้อมๆกันไปสมัยก่อน
ทุกวันนี้โทยาตาเลยเปิด ห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีห้างเล็กๆๆให้นักฟุตบอลมา หาความฝันใช่ไหม
ครับครับตามฝันตามฝัน
ขายฝันครับ
ขาย
ขายฝัน
สร้างฝัน
ให้เขามาซื้อความฝันเองเขาอยากคุณอยากเป็นอะไรมาไปหาตาได้เลย
ครับครับได้ครับยินดีฮะผมมีศูนย์อยู่ติดแม่น้ำท่าจีน
ใช่ไหม นี
อยากจะเก่งอยากจะเรียนรู้อะไรขอเชิญอยู่ทุกวันฮะ
่ เฟซบุ๊กชื่อ
Facebook ก็นิวัฒน์สอนพรหมครับ
หรือสนามทีมนะทีม
ถ้าเป็นหน้าเพจก็ ศูนย์ฝึกเลพาริวฟุตบอลอะคาเดมี่
เป็น
ครับ
ผมเชื่อผมเปลี่ยนก็เป็นว่าเป็นเปิดห้าง
ครับ
ให้ นักกีฬาคนที่รักฟุตบอลครับไปช็อปฟรีเลย
ครับครับฟรีฮะฟรีให้ทัศนคติดีๆแล้วก็มุมมองที่กว้างขึ้น
นะไปช็อปฟรีเลย อืม
แล้วก็ลองไปทบทวนตัวเองว่ามันไปถึงไม่ถึง
ไปหาตัวเองด้วย
ครับไปหาตัวเองว่า มันไปถึงไม่ถึง
เออ
แล้วจะต้องเสริมอะไร
อืม
นะฮะอาหารเสริมหรือความคิด ทัศนคติที่มุ่งมั่นที่จะต้องไป ต้องปลุกตัวเองทุกวันนะต้องใช้เวลา ครับ
เอาละครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาเท่านี้เดี๋ยว
นิดนึงครับเมื่อกี้ผมแอบถามครูว่า
คราวหน้าอะ ว่า
สมัยนิวัฒน์เตะบอลนี้
อืม
พูดเยอะเก่งขนาดนี้ไหมฮะครูบอกแต่ก่อนไหม
ไม่ นี่ก็พูดเป็นคนไม่ค่อยพูด เฮฮาเป็นบางครั้ง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนๆบอกคุยเก่งพูดเก่ง ก็มันเป็นลักษณะของพวกนักธุรกิจ
<laughs> โอ
เขามีธุรกิจไง
้ มีอายมีอายมีอาย
ก็ ธุรกิจนี่ถ้ามัวแต่ เงียบเฉย มันก็ไม่มีลูกค้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้สังเกตพูดเก่ง
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้
ก็ต้องฝึกการพูดนะเดี๋ยวนี้ก็คือหนึ่งในเรื่องของ organize เรื่องของการโค้ชก็จะต้อง
อืม
สื่อสารให้ลูกศิษย์
เข้าใจ
เข้าใจฮะเข้าใจให้เร็วที่สุด
อืม
นะครับ
เอาละครับก็ขออนุญาตจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ต่อไปเกี่ยวกับตำนานฟุตบอลสวนกุหลาบวิทยาลัย
ควรสร้างเหมือนกิจพยายามเยียดไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเชียร์เอาชัยไม่หวั่นไหว